นักท่องเที่ยวต่างชาติร้องเรียนผู้นำค่ะ ร้านค้าในกัมพูชาไม่รับเงินดอลลาร์สั่งการด่วนนะคะ เงินสกกระปุกก็ต้องรับค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะผู้ชมคือเรื่องนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชานะคะประกาศว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปกัมพูชาจะรับธนบัตรดอลลาร์สหรัฐที่เปื้อนหรือชำรุดเล็กน้อยทั่วประเทศนะแต่ชำรุดมากไม่น่าจะรับค่ะโดยไม่มีค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าปรับใดๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวในการใช้จ่ายด้วยธนบัตรเหล่านั้นนะคะคือเหมือนต่างชาติเนี่ยเขามาใช้เงินธนบัตรดอลลาร์ในกัมพูชาแล้วเออร้านค้าอะไรเงี้ยไม่รับนะคะเลยมีการร้องเรียนไปยังท่านผู้นำนะคะแล้วผู้นำกัมพูชาเนี่ยก็บอกว่าการยอมรับธนบัตรดอลลาร์สหรัฐที่ชำรุดเล็กน้อยเก่าฉีกขาดหรือเปื้อนเนี่ยได้นำร่องจากที่จังหวัดเสียมราฐเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ธนาคารแห่งชาติได้ออกคำสั่งให้การยอมรับการแลกเปลี่ยนธนบัตรเหล่านั้นทั่วประเทศแสดงว่าตอนแรกไม่ได้รับนะคะคุณผู้ชมแล้วฮุนมาเน็ตเนี่ยก็กล่าวถึงเรื่องนี้บอกว่าปัญหานี้เนี่ยแม้ว่าจะดูเล็กน้อยแต่สามารถส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวโดยรวมได้แต่ในขณะเดียวกันก็จำเป็นต้องระมัดระวังนะคะไม่ให้กัมพูชาเนี่ยกลายเป็นสถานที่สำหรับแลกเปลี่ยนธนบัตรดอลลาร์สหรัฐที่สกปรกฉีกขาดหรือว่าเก่าค่ะและนอกจากนี้นะคะผู้นำเขมรเนี่ยยังกล่าวสนับสนุนให้การใช้เงินเรียวนะคะเป็นสกุลเงินประจำชาติหมายถึงว่ายังไงหลักๆแล้วก็ต้องใช้เงินเรียวก่อนถ้ามีเรียวก็ต้องใช้เรียวแทนเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะเมื่อใดก็ตามที่เป็นไปได้และคำกล่าวของผู้นำกัมพูชาครั้งนี้เนี่ยคือมีขึ้นแล้วผู้นำฮุนมาเน็ตนะคะได้รับฟังข้อร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาธนบัตรดอลลาร์สหรัฐที่สกปรกเปื้อนหรือว่าชำรุดเล็กน้อยซึ่งไม่ได้รับการยอมรับในการชำระเงินค่ะระหว่างที่เขาเนี่ยไปลงพื้นที่นะคะโดยไม่ได้การแจ้งล่วงหน้าบริเวณผับสตรีทคาดว่าน่าจะไปเจอนักท่องเที่ยวคุณผู้ชมแล้วก็น่าจะมีการแจ้งกันและแหล่งบันเทิงตอนกลางคืนในเสียมราฐด้วยนะคะเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและแม้ว่าเงินเรียวเนี่ยจะเป็นสกุลเงินประจำชาติของกัมพูชาแต่ว่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยได้รับอนุญาตนะคะให้ใช้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในกัมพูชาและก็มีการใช้กันอย่างแพร่หลายในหลายประเทศยกเว้นในพื้นที่ชนบทบางแห่งค่ะโดยอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยทั่วไปนะจะอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์สหรัฐต่อ สี่พัน เรียวนะคะก็ต้องบอกว่าโดนร้องเรียนต่อหน้ากันขนาดนี้ถ้าไม่คิดแก้ปัญหาในก็น่าอายแล้วนะคะเงินเปื้อนประเทศไทยก็มีมาตรการรองรับนะคะแต่เหมือนประเทศเพื่อนบ้านเราน่าจะยังไม่มีความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะคะประชาชนถึงไม่กล้ารับธนบัตรชำรุดหรือว่าเปื้อนจากนักท่องเที่ยวและทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่มั่นใจที่จะไปเที่ยวกัมพูชาและสำหรับเรื่องนี้คุณผู้ชมมีเสียงของชาวเน็ตเขมรนะมีการออกมาแสดงความคิดเห็นขอบคุณผู้นำที่มีการออกมาแก้ปัญหาเรื่องนี้กันค่ะแล้วชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็เดือดร้อนกันมากไม่รับเงินตราต่างประเทศก็ลำบากแล้วแล้วจะหาแลกก็ลำบากอีกแล้วถ้าการรับเงินดอลลาร์ที่เปื้อนชำรุดได้ก็อาจจะช่วยปัญหาเศรษฐกิจของกัมพูชาได้บ้างเรามาลองดูความคิดเห็นชาวเขมรกันหน่อยนะคะว่าเขาแสดงความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างค่ะโดยท่านแรกนะคะก็บอกว่าขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการแนะนำของสมเด็จที่ให้งานง่ายในการหมุนเวียนธนบัตรค่ะท่านที่สองได้บอกว่าสกุลเงินดอลลาร์ทรงพลังและก็มีคุณค่ามากถึงจะเปื้อนนิดๆหน่อยๆก็ล้างน้ำเอานะบางสถานที่เนี่ยก็ไม่รับเลยขอบคุณสมเด็จที่ช่วยคิดเกี่ยวกับปัญหานี้ค่ะท่านที่สามท่านสุดท้ายนะบอกว่าหวังว่าเศรษฐกิจกัมพูชาจะฟื้นตัวเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยทำธุรกิจยากมากค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมก็ ส่งกำลังใจแล้วกันนะคะให้ชาวกัมพูชาหวังว่าชีวิตเนี่ยจะดีขึ้นบ้าง เพราะอยากให้เพื่อนบ้านเนี่ยชีวิตดีเหมือนปากค่ะ